การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย หรือ PEA SUKHOTHAI ให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า ครอบคลุม 10 ตำบล 97 หมู่บ้าน จำนวนผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ 41,000 ราย PEA SUKHOTHAI ตั้งอยู่เลขที่ 9/2 หมู่ 2 ตำบลปากแคว อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย บริหารงานโดย นายนพพล รังศิริ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองสุโขทัย นายอธิรักษ์ ชาญสุวรรณ รองผู้จัดการด้านเทคนิค และนางออนกัญญา ผาติรงควิวัฒน์ ผู้ช่วยผู้จัดการด้านบริการลูกค้า PEA SUKHOTHAI เป็นอาคารสำนักงาน 4 ชั้น ให้บริการในส่วนของศูนย์บริการลูกค้า หรือศูนย์ราชการสะดวกบริเวณชั้น 1 เต็มพื้นที่ ครอบคลุมการให้บริการทั้ง 3 ประเภท ได้แก่ 1. คืองานขอใช้ไฟฟ้า ขอขยายเขตไฟฟ้า และขอชำระค่าไฟฟ้า 2. บริการด้านข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน และ 3. งานด้านการรับเรื่องร้องทุกข์ PEA SUKHOTHAI ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยง และบริการงานรับแจ้ง และแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้องในทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง มีระบบการขนส่งสาธารณะ รถรับจ้างทั่วไป ที่สามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวกต่อการเดินทาง มีที่จอดรถสำหรับรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ มีป้ายหรือสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างสะดวกและชัดเจน มีการดำเนินการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ กำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการหรือบุคคลพิเศษ ได้แก่ ที่จอดรถและกริ่งขอความช่วยเหลือ ทางลาด สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับผู้พิการ หรือบุคคลพิเศษ ป้ายแสดงสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องน้ำ และสัญญาณขอความช่วยเหลือ พร้อมประตูอัตโนมัติเพื่ออำนวยความสะดวก ศูนย์บริการลูกค้าหรือศูนย์ราชการสะดวกของ PEA SUKHOTHAI มีการออกแบบระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ พื้นที่ให้บริการโล่ง โปร่ง ไม่แออัด มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีพนักงานให้บริการณจุดแรกรับ ช่วยคัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม จุดให้บริการจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ให้บริการ และจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ ได้แก่ จุดบริการน้ำดื่ม บริการฟรี Wi-Fi แว่นขยายสำหรับอ่านหรือดูเอกสาร จัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจแก่ผู้รับบริการ จัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ในโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office เป็นต้นแบบในการใช้พลังงานทดแทน ในการติดตั้งและให้บริการงานโซลาร์รูฟท็อปภาคประชาชน PEA SUKHOTHAI ดำเนินการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการ ทราบปัญหาในการให้บริการ เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการ เช่น ระบบการติดตามงานขอขยายเขตไฟฟ้า ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่ผู้รับบริการสามารถสอบถาม และตรวจสอบสถานะงานขยายเขตด้วยตนเองได้ตลอด 24 ชั่วโมง ให้ความสำคัญและยกเว้นการงดจ่ายไฟสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ในการใช้ไฟฟ้าสำหรับการรักษาพยาบาล โดยมีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ ออกสำรวจและสรุปข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน เพื่อยกเว้นการงดจ่ายไฟ รวมถึงหากเกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ไฟฟ้าดับ หรือมีการปรับปรุงระบบจำหน่าย ก็มีบริการเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือเครื่องปั่นไฟไปบริการถึงบ้าน งานบริการออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus กับระบบจ่ายค่าไฟฟ้า ขอใช้ไฟฟ้า ขอติดกลับมิเตอร์กรณีถูกงดจ่ายไฟ รวมถึงแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ครบ จบทุกเรื่องไฟฟ้าในที่เดียว ตลอด 24 ชั่วโมง มีการใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ทดแทนการใช้กระดาษและลดความยุ่งยากในการจัดเตรียมเอกสาร นำข้อมูล GIS มาใช้งาน เพื่อความแม่นยำในการแจ้งสถานที่จุดติดตั้งมิเตอร์ และงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง มีการสร้างสิ่งจูงใจ เช่น พนักงานดีเด่นในการบริการ มีการอบรม ฝึกซ้อม และจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่อง BCM และ BCP หากมีข้อเสนอแนะหรือข้อร้องเรียน ข้อเสนอแนะหรือข้อร้องเรียนนั้น จะได้รับการชี้แจงและแก้ไขจนเป็นที่ยุติในทันที เพื่อหยุดการเกิดซ้ำ PEA SUKHOTHAI ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม